ญาญ่า-ณเดชน์หอบต้นไม้ขึ้นคอนโดมาปลูกเนรมิตห้องให้น่าอยู่กว่าเดิม ใครว่าความรักต้องมีแต่ดินเนอร์หรูหรือทริปต่างประเทศเท่านั้น พระเอกหนุ่มสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะ และนางเอกหวานใจ ญาญ่า อุรัสยา ขอเติมความหวานในแบบเรียบง่ายแต่แสนอบอุ่น ด้วยการควงคู่กันไปเดินชิลเลือกต้นไม้นานาชนิดมาประดับตกแต่งห้องให้สดชื่น งานนี้บอกเลยว่าเข้าทางสาว ญาญ่า ที่หลงใหลในสีเขียวของธรรมชาติ เป็นพิเศษชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว หนุ่มณเดชน์ของเราก็ไม่น้อยหน้าลงทุนลงแรง ตั้งแต่คัดเลือกต้นไม้ใส่ กระถางพรวนดินใส่ ปุ๋ยเองกับมือแถม ยังแอบแซวหวานใจผ่านแคปชั่นสุดน่ารักว่า วันนี้ฤกษ์ดี 5 ชั่วโมงกับ 10 กว่าต้นตั้งใจไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพิ่งได้ลุยกันก็วันนี้ขอบคุณที่รักนะจะสู้ตายมากสมาธิเป็นเลิศ ส่วนผม ADHD ตลอดยอยันเบริสแพลนส์ เห็นภาพความมุ้งมิ้งและความตั้งใจของทั้งคู่แล้วบอกเลยว่าชาวเน็ตอดใจไม่ไหวแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักและความเป็นธรรมชาติของคู่นี้กันยกใหญ่นี่แหละนะ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่สร้างความสุขใจได้มากมายจริงๆ